วันนี้ก็จะมาเป็นอมวยอากิมซึมไม่ได้นะคะ วันนี้เราจะมาตอบ Q&A กัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ่งฟ้าสตาร์ Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาตอบ Q&A กัน เอาจริงๆนะทุกคน การตอบ Q&A นี้ถือว่ามันยากมากๆเลยสำหรับช่องกิ่งฟ้านะ แต่ก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคำถามหรือว่าตอบให้ได้ทุกคำตอบที่จะชัดเจนให้มากที่สุดเลยนะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับ Q&A เนี่ยไม่ค่อยเก่งหรือว่าไม่ถนัดเลย เข้าเรื่องเลยละกันนะคะทุกคนคำถามแรกทำงานรถทัวร์มาแล้วกี่ปี คำถามนี้นะคะก็ขอตอบเลยแล้วกันเนาะ ตั้งแต่รวมๆมาแล้วจากอาชีพรถทัวร์ที่ทำมาตั้งแต่อายุยังน้อยอยู่เลยนะคะ ทุกคนนั้นก็อยู่ประมาณสักต้นต้น20 ต้นต้นได้จากการทำงานก็ประสบการณ์เก็บเกี่ยวอะไรมาเยอะแยะประสบการณ์ต่างๆ ทั้งแบบว่าได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆในเกี่ยวกับรถทัวร์อาชีพการงานเพื่อนฝูง งานเป็นยังไงบ้าง อุบัติเหตุเป็นยังไงบ้าง คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์มายาวนานมากๆเลย รวมไปแล้วก็ประมาณสัก 13 14 15 ปีแล้วก็ว่าได้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือทำงานรถทัวร์มาแล้วกี่ปีนะคะ ทุกคน เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกเม็ดทุกสิ่งทุกเล็กทุกน้อยเล็กๆน้อยๆดิฉันเก็บมาหมดแล้วนะคะ แม้กระทั่งรถคว่ำดิฉันก็เก็บมาแล้วนะคะ ทุกคนคำถามข้อที่2คำถามนี้คือรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ energy มากสำหรับดิฉันมากๆเลย หรือว่ามันรู้สึกว่าอ่องๆนิดนึงนะคะ ทุกคนคำถามข้อที่2เรียนจบสายอะไรมาจำเป็นจริงๆนะคะ ทุกคนหรือว่าไม่จำเป็นจริงๆเลยก็ว่าได้สำหรับอาชีพนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าอาชีพพนักงานต้อนรับรถทัวร์เนี่ยคือขั้นต้นจบม.3 ม.6 ได้วุฒิปวช ปวส ปริญญาตรีสามารถสมัครได้หมดเลยนะคะ ทุกคนนั่นก็คือไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องจบอะไรมาเพียงขอแค่จบวุฒิม.3 ขึ้นไปสำหรับกิ่งฟ้านะคะ ทุกคนจบเซนต์จอห์น ได้ยินไหมคะทุกคนจบเซนต์จอห์นนะคะ ทุกคนเซนต์จอห์นนี่ก็คือกศน.นะคะทุกคน ดิฉันก็ไม่ได้จบสูงอะไรมากนะคะ เพราะว่าดิฉันก็จบเท่านี้นะคะ ตอนนั้นดิฉันยังจำความได้เลยนะคะ ว่าดิฉันเรียนปวช.ไปด้วย แล้วก็ เรียนเซนต์จอห์นควบคู่ไปด้วยนะคะ พอเราไม่จบปวชนะคะทุกคนเราก็ยังมีวุฒิเซนต์จอห์นที่แบบว่าค้ำกะลาเราหรือว่าค้ำจูนเราอยู่ทุกวันนี้นะคะ เอาสรุปแล้วดิฉันจบเซนต์จอห์นนะคะทุกคนถ้าเป็นคำหลายๆคนสมัยก่อนเซนต์จอห์นเขาจะแบบอ๋อเรียนเซนต์จอห์นมาอะไรประมาณนี้อ่ะคำถามข้อที่3นะคะ เป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ยดิฉันนะคะขอพูดแบบบ่อายปากเลยนะคะ ดิฉันเป็นคนที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เกิดดั้งเดิมที่จังหวัดอุบลนะคะ ดิฉันเกิด hospital นะคะทุกคนนั่นก็คือโรงพยาบาลนะคะสรรพสิทธิประสงค์ก็คือจังหวัดอุบลนั่นเองเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ฉันเกิดนะคะ น้ำหนัก 3,500 กิโลกรัมนะคะ คุณแม่เกิดหน้าหนาวนั่นก็คือเดือนพฤศจิกนะคะ รู้ๆแล้วนะคะ ทุกคนว่าที่ฉันเป็นคนอุบลราชธานีเด้อคำถามข้อที่4ฝึกงานกี่ปีกี่เดือนอ๋อ ติ๊กตอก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 ฝึกงานกี่ปีกี่เดือน พูดง่ายๆนะคะ ตามหลักทฤษฎีของรถทัวร์แล้วนะคะ ทุกคนเขาจะฝึกงานอยู่3เที่ยวนั่นก็คือ6วันนั่นเองที่เราจะต้องไปฝึกกับเทรนเนอร์หรือว่าเป็นพี่ฝึกเราจะต้องอดทนใช้วิชามารใช้วิชากระดูกแข็งนะคะ ในช่วงเวลาฝึก6เที่ยวก็คือ6วันนั่นเองก็คือไปกลับนั่นเองนะคะ เราจะต้องผ่านโปรของเขาในการฝึกงานก่อนจะมาเป็นแอร์บัสโฮสเตสรถทัวร์ปัจจุบันนี้เองนะคะ คือต้องใช้ความอดทนมากๆ ทั้งเมารถหิวข้าวแบบงงป้ายเวียนหัวเวียนตาไปหมดเลยนะคะ ตอนที่ดิฉันฝึกอยู่ดิฉันก็มีความรู้สึกว่าร้องไห้แล้วก็กว่าจะผ่านมาเป็นกิ่งฟ้าสตาร์แอร์บัสโฮสเตสทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ทุกคนต้องใช้ความอดทน มากๆเลย ข้อ 5 นะคะ ชอบสายไหนมากที่สุดเป็นคำถามที่วอร์มากๆสำหรับกิ่งฟ้าเลยเป็นคำถามที่ชอบมาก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 ขั้นว่ามากเลยก็ว่าได้นะคะ ทุกคนเป็นจังหวัดภูเก็ตค่ะที่กิ่งฟ้าชอบมากๆชอบวิ่งลองลงมาก็เป็นจังหวัดลำปางค่ะ สายภูเก็ตนะคะ ให้ดิฉันมองเห็นทะเลนะคะ ก่อนจะเข้าเกาะภูเก็ตจะต้องข้ามสะพานรักสารสินซึ่งดิฉันจะต้องกั้นใจตามที่เขาบอกว่า ถ้าเรากั้นใจจากต้นสะพานจนถึงปลายสะพานแล้วก็ขอพร จะประสบความสำเร็จในตรงนี้นะคะ ซึ่งดิฉันก็ทำบ่อยมาก สมัยดิฉันวิ่งกรุงเทพภูเก็ตตอนวิ่งอยู่ที่สายใต้นะคะ ดิฉันรู้สึกว่าหลงรักภูเก็ตมาก หลงรักทะเลอันดามัน แต่ตอนนี้ดิฉันวิ่งที่กรุงเทพลำปางดิฉันก็รักเมืองรถมาค่ะ เป็นอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แบบว่ามาหลงรักรถม้าหรือว่าอู้คำเมืองแอวคำเมืองแอวคำเมืองเที่ยวเมืองเหนือดิฉันไม่คิดว่าดิฉันจะได้มาอยู่เมืองเหนือเลยนะคะเอาสรุปว่าเป็นจังหวัดภูเก็ตนะคะที่ชอบไปรองลงมาก็เป็นจังหวัดลำปางค่ะข้อ6นะคะอุ๊ยเร็วมากเลยทุกคนแป๊บเดียวข้อ6แล้วอะของโปรดที่ชอบกินมากที่สุดคืออะไรมันเป็นคำถามที่สะดุดตาสะดุดใจอีกแล้วนะคะทุกคนชอบกินอะไรมากที่สุดอยากจะตอบกับทุกคนว่าดิฉันเป็นคนที่ชอบอาหารทะเลมากๆเลยนั่นก็คือปลาหมึกกุ้งหอยปูปลาดิฉันอยู่ทางภาคเหนือแต่ดิฉันก็ชอบกินอาหารปลาหมึกมากๆเลยก็ว่าได้เลยนะคะทุกคนเป็นคนที่ชอบกินปลาหมึกมากๆอาทิเช่นกะเพราปลาหมึกต้มยำปลาหมึกผัดปลาหมึกโอ้ยบอกไม่ถูกเลยนะคะทุกคนมันเยอะมากของทะเลสรุปรวมๆแล้วนั่นก็คือชอบกินมากที่สุดก็คืออาหารทะเลนะคะเพราะว่ากิ่งฟ้าไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่นะคะจะกินแค่หมูปลากุ้งปลาหมึกเพียงเท่านั้นนะคะคำถามข้อที่7นะคะบ้านเกิดมีอะไรแนะนำที่เที่ยวบ้างเอาตามตรงๆเลยนะคะเพราะว่าตอนเราโตขึ้นมาเราก็รู้สึกจำได้ว่าเราอยู่แค่ประมาณ 19-20 เองเนาะที่บ้านเกิดเรายังเที่ยวไม่จุใจเลยพอเราได้มาเป็นแอร์รถทัวร์หรือว่าเป็น bus hostess นะคะเราได้ไปท่องโลกกว้างมากขึ้นเลยก็คืออยากจะมาแนะนำที่เที่ยวจังหวัดอุบลเท่าที่เราได้ไปสัมผัสมานั่นก็คือ1ไฮไลท์ของเขานั่นก็คือผาแต้มช่องเม็กด่านช่องเม็กนี่จะต้องไปนะคะทุกคนห่างจากตัวเมืองก็ประมาณ100 โลหรือว่าเป็นผาแต้มที่มันเป็นแบบว่าจุดพีคหรือว่าจุดเด่นของเขาเลยที่เราจะต้องไปเที่ยวให้ได้ครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นก็คือผาแต้มกับช่องเม็กนะคะทุกคนไปอุบลแล้วก็อย่าลืมไปดูพระอาทิตย์ตกดินหรือว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่จังหวัดผาแต้มนะคะทุกคนอันนี้คือแบบแนะนำเลยข้อ8นะคะเป็นคำถามที่แบบว่าตอบยากมากๆเลยนะคะตัวนี้ก็คือระหว่างรถออกเช้ากับรถออกเย็นชอบตัวไหนมากที่สุดจากใจจริงแล้วก็ประสบการณ์ของกิ่งฟ้าเลยนะคะทุกคนชอบรถออกเช้ามากที่สุดเลยเพราะว่าวิ่งเช้าคือแบบเราไม่ต้องหลับตาก็ได้เราแค่นั่งเล่นนั่งแบบชมวิวแป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บจากต้นทางกรุงเทพเราก็ไปถึงปลายทางลำปางแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ขึ้นลงได้แบบสะดวกสบายคือแบบเราไม่มีความรู้สึกว่าง่วงหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะมันแตกต่างจากแบบวินกลางคืนมากๆกลางคืนเรามีความรู้สึกว่าเรามองไม่เห็นทางแล้วแบบเราง่วงเราอยากหลับอยากงีบอยากนอนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วินกลางคืนแต่ถามว่ากลางคืนกับกลางวันวิ่งอันไหนเหนื่อยกันรู้สึกเพลียกว่ากันนั่นก็คือวิ่งกลางวันนะคะเพลียกว่า เหนื่อยกว่ากลางคืนเยอะเลยนะคะ มันมีความแตกต่างกันจากตรงนี้ อาจจะเป็นแบบว่าเพลียแดดด้วยแหละ คือแบบกลางคืนมันไม่มีแดดไงคะทุกคนเรานั่งหน้าเรารู้สึกว่าเราแบบชิลๆเราชมวิว เรามองรถมองทางมองนู่นมองนี่มองอะไรใหม่ๆ จุดใหม่ๆนะคะ ตัวนี้คือชอบวิ่งกลางวันมากกว่าค่ะ ข้อ 9 นะคะ ระหว่างรถชั้นเดียวกับรถ2ชั้นชอบตัวไหนมากกว่ากันขอตอบแบบไม่คิดเลยนะคะทุกคนกิ่งฟ้าชอบชั้นเดียวค่ะ เพราะว่ารถชั้นเดียวนะคะทุกคนมันทำให้เราทำงานสะดวกสบายมากขึ้นรถ2ชั้นเราจะต้องมุดรูปีนบันไดปีนเก๊ะยกเก๊ะ เรียกลูกค้ามันหลายอย่างหลายทฤษฎีมากๆเลยนะคะแต่ถ้าเป็นชั้นเดียวนะคะทุกคนเปิดประตูหน้ารถแล้วก็เดินเข้าไปปลุกลูกค้าหรือว่าเข้าไปเรียกลูกค้าได้เลยนะคะพอเราเดินเสร็จลงมาปุ๊บเราก็เดินมาเปิดเกะด้านหลังแล้วเราก็มุดเข้าไปยกกระเป๋าได้เลยค่ะตัวนี้มันจะง่ายแล้วก็สะดวกกว่านะคะทุกคนนั่นก็คือรถชั้นเดียวคือชอบชั้นเดียวนั่นก็คือ15เมตรนะคะทุกคนข้อ10นะคะระหว่างทำงานเจอปัญหาอะไรบ้างแก้ไขยังไงส่วนมากหลักๆนะคะทุกคนจะเป็นเรื่องเลทเวลานะคะทุกคน1ปล่อยไม่ตรงเวลาหรือว่ารถไปถึงปลายทางช้าเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุกลางทางตัวนี้เราจะเจอบ่อยมากๆเลยทำให้ไปถึงเวลาปลายทางล่าช้าอาทิเช่น สองทุ่มสี่สิบ เราอาจจะไปถึง 3 ทุ่มเราต้องเคลียร์นะคะทุกคนเราต้องเคลียร์ให้กับลูกค้าให้ชัดเจนว่าวันนี้รถของเราติดอุบัติเหตุอยู่กลางทางอาจจะเสียเวลาไปครึ่งชั่วโมงเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแล้วก็อธิบายหรือว่าประกาศออกมาให้ชัดเจนว่ารถของเราวันนี้เที่ยววันนี้จะล่าช้าหรือว่าเรทช้านิดนึงเพื่อไม่ให้ผู้โดยสารมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดหรือว่าโมโหในการระหว่างการเดินทางนะคะทุกคนวิธีแก้ปัญหาก็จะประมาณนี้คือแบบเกลี้ยกล่อมหลอกล่อก็ว่าได้นะคะทุกคนให้แบบว่ามี energy enjoy ในการวิ่งรถไปด้วยกันอย่างแฮปปี้ตลอดเที่ยวนะคะทุกคนก็คือแก้ไขแบบนี้อ่ะคำถามข้อ11นะคะพี่กิ่งฟ้าชอบเลี้ยงสัตว์อะไรตามตรงๆนะคะแต่ถ้าเป็นการ์ตูนอาจจะชอบเป็น My Melody กับ Kitty แต่ถ้าเป็นชีวิตประจำวันจริงๆนะคะนั่นก็คือเป็นน้องหมาค่ะนั่นก็คือสุนัขนะคะทุกคนที่บ้านก็จะมีอยู่พันหนึ่งนะคะเป็นหมาพันธุ์ที่แบบว่าถูกหลอกนั่นเองนั่นก็คือแบบว่าพุดเดิ้ล 90% แต่ที่ไหนได้ถูกหลอกนะคะทุกคนไม่ใช่พุดเดิ้ล 90% เลยนั่นก็คือน้องน้ำตาลนะคะทุกคนซึ่ง ชอบเลี้ยงนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่เลยอะไม่รู้ว่าคิดผิดหรือคิดถูกนะคะ อันที่จริงอะก็ชอบป่าด้วยนะคะ แต่หลักๆแล้วตอนนี้เหลือแค่น้องหมา แต่ว่าก็ยังไม่มีเวลาที่จะใส่ใจ เพราะว่าเราทำงานแบบนี้อย่าเลี้ยงน้องหมาเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่มีเวลาเอ็นดู enjoy กับเขา ไม่มีความเวลาให้ความสุขกับเขาเลยกิ่งฟ้ามีความรู้สึกว่าคิดผิดแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกผิดนะคะ ที่ให้กับความรักเขาไม่ได้ แต่ว่าก็ชอบเลี้ยงหมานะคะคำถามข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือข้อ 12 นั่นเองนะคะ พี่กิ่งฟ้ามีแฟนอย่างหลาย ๆ คนนะคะ อยากจะรู้อยากจะสอบถาม เพราะว่ากิ่งฟ้าไม่ค่อยโพสต์เรื่องคู่แบบ baby หรือว่าเป็นคู่รักคู่อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยเห็นเลย แต่ถ้าตอบตามจริง ๆ จะให้โสดก็มันชักจะกระไรอยู่นะคะ ทุกคนกิ่งฟ้าก็ยังมีคนของในดวงใจอยู่นะคะ ทุกคนข้อนี้ก็จะไม่ขอตอบอะไรมาก แต่ถ้าใครกลับย้อนไปดูคลิปสมัยก่อนหรือว่าต่างๆ อาจจะเห็น baby ของกิ่งฟ้า หรือว่าเป็น darling ของกิ่งฟ้าอยู่นะคะ ทุกคนสรุปว่าก็คือไม่โสดแล้วนะคะ ก็อย่าเสียใจกันนะแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนยังเอ็นดูและรักอยู่เลย เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็มาตอบ Q&A ในวันตรุษจีน พอดีอาจจะเป็นอาหมวยอาซิมอาซึมอะไรต่างๆ อาจจะเป็นได้แค่จุกนะคะ เพราะว่าชุดวันนี้เราไม่พร้อมนะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนคงจะชอบ Q&A แล้วก็สนิทกันมากขึ้น รู้แล้วว่ากิ่งฟ้าชอบอะไร ชอบไปไหนกินอะไร สัตว์เลี้ยงเป็นยังไง สถานการณ์เป็นยังไง วันนี้ก็มาตอบ Q&A จากไลฟ์ TikTok หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดมีอยู่ที่ 12 คำถามนั่นเอง หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ แล้วก็กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันคลิปถัดไปนะคะ แล้วใครอยากให้กิ่งฟ้าทำคลิปอะไรถัดไป ก็อย่าลืมแนะนำช่องทางด้านล่างนี่แหละ คอมเมนต์มาได้เลยอยากให้กิ่งฟ้าพาทุกคนไปทำอะไร แล้วพูดคุยอะไรกันคลิปแบบไหน vlog แบบไหน คอมเมนต์มาได้เลย ถ้าดิฉันทำได้ก็จะทำแต่ถ้าดิฉันทำไม่ได้ ก็จะทำไม่ได้นะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าคงจะชอบนะคะ Q&A ขอบคุณค่ะ阿妹西西西啊，谢谢你是我亲爱，说西西西。